สเต็ก pork chop แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะกับส้มตำเชื่อหรือไม่ว่าพี่ธีเขาทานสเต็กติดกันวันนี้วันที่3แล้วนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาเรื่องก็มีอยู่ว่า พี่ธี Thee Danesan เริ่มมีพุงแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการอยากทานอะไรที่มันมีประโยชน์อยากทานเนื้อสัตว์อยากทานผัก อยากทานที่เกี่ยวกับโปรตีนต่างๆไม่น่าเชื่อนะว่าพี่ธีเขาจะเปลี่ยนไปได้ทันทีขนาดนี้คิดดูแล้วกันงดแป้งงดน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือไม่เอาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วงดแป้งงดขนมปังทุกชนิดและนี่ความคิดแล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ไม่ได้เกิดจากการที่คุณแม่บอกใดๆเลยนะ หันมาเลือกทานมากขึ้นหันมาใส่ใจในเรื่องหุ่นหันมาใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกาย นั่นแหละค่ะเชื่อหรือไม่ว่าเด็ก10ขวบย่าง11ขวบเนี่ยเขามีความคิดแบบนี้แล้วนะ มีอยู่เรื่องนึงที่อยากจะเล่าเหมือนกันมีช่วงหนึ่งที่พี่ธีเขาชอบทานชาไข่มุกทุกคนจำกันได้ไหมคะนั่นน่ะก็ทานเกือบทุกวันไข่มุกนั่นแหละ ไม่อยากจะบอกเลยอย่างที่เรารู้กันลองไปค้นหาดูนะว่าทานทุกวันนี่คือดีหรือไม่ ปรากฏว่าพี่ธีงดเลิกทุกอย่างทุกชนิดที่เคยทานมาเลยว่าไปแล้วในการเล่นโทรศัพท์ในการเล่นโซเชียลเนี่ยก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะมันก็ไม่ได้ว่าลบเสมอไปการศึกษาหาข้อมูลต่างๆพี่ธีเขาก็มาจากมือถือนั่นแหละค่ะ มีหลายๆเรื่องนะที่เราถามเขาว่าแล้วหนูเอาข้อมูลมาจากไหนหนูรู้ได้ยังไงก็หนูเห็นในคลิปก็หนู search หาหนูอยากรู้อะไรหนูก็หาข้อมูลได้ยินแบบนี้แล้วก็ดีค่ะแล้วก็รู้สึก การที่เราให้โทรศัพท์เข้าไปเนี่ยมันก็สร้างประโยชน์ให้เขาได้เหมือนกันนะในบางเรื่องส่วนเรื่องพุงนั่นเหรอขอแวบขำๆนิดนึงนะวันที่ไปถ่ายโปรไฟล์อะค่ะพี่แซคเขามาถ่ายให้พี่แซคก็มีการหยอกแซวน้องบอกว่าพี่ธีครับเก็บพุงด้วยครับนั่นแหละนั่นก็คืออีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการอยากไม่มีพุง รวมๆแล้วพี่ธีเขาก็มีเหตุผลทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยทีละเหตุการณ์เรียงลำดับความสำคัญมาสรุปแล้วก็คือไม่มีพุงดีกว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ดีกว่าส่วนไอศครีมพี่ธีก็เริ่มลดแล้วนะก่อนหน้านี้พี่ธีจะต้องทานไอศครีมทุกครั้งที่เราทานของคาวตามด้วยของหวานนะ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆบอกแล้วว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ยังไงว่าพี่ธีเขาจะมีการจัดระเบียบในเรื่องของการกิน นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ทำให้คุณแม่นะคะจะต้องฝึกวินัยในการกินกับลูกไปด้วยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเราแม่ลูกเลยแหละเวลาที่เราจะทานอะไรนะก็จะมีอีกคนนึงคอยเบรก คอยเตือนบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยอย่าเยอะนะอันเนี้ยอย่าทานเลยอ่ะขอได้ไหมอ่ะนิดนึงได้ถึงอนุญาตนี่แหละค่ะมันก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเราคอยมีคนตักเตือน มันก็ทำให้เราหยุดทำสิ่งนั้นทันที แทนที่เราอยากจะกินเราก็อ่ะไม่กินก็ได้ ก่อนหน้านี้นะ อยากกินอะไรก็กินตามใจปากนั่นแหละเหมือนกับทุกคนเลย เวลาไม่มีคนเบรกคนห้ามนะ เราก็จะตามใจปากทันที และมักจะพูดว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยลด ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยอด ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทานอีกวันหนึ่งแล้วเราค่อยงดทาน สุดท้ายแล้วก็เลยเถิดบานปลายค่ะ ออกตามหุ่นเรานั่นแหละอย่างที่เราเห็นกัน ผลลัพธ์มันก็เกิดจากการกระทำของเรานี่แหละ อย่าลืมรักษาสุขภาพไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เรื่องการกินนี่สำคัญมากนะ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อาหารไม่จำเป็นจะต้องดูที่มูลค่าจะสูงหรือต่ำ ดูที่ว่าสิ่งที่เราทานนั้นมีประโยชน์มากน้อยเพียงไหน อย่าลืมทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพเรานะคะ ได้เวลาปิดคลิปแล้วค่ะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Thee Danesan ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ บ๊ายบาย